สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับกลับมาว่าไงนะฮะกับเกม Counter Strike Global Offensive นะฮะในโหมดใหม่อะโหมด โหมด camping นั่นเองนะฮะอันนี้เขาอธิบายไว้แล้วผมเคยเล่นมาแล้วนะ โอเค กดหนึ่ง Save Location กดสอง Teleport to back โอเคนะฮะเกิดมานะเราต้องกดปุ่มก่อนฮะ ปั๊บจับเวลา โอเค จับเวลายัง จับแล้วใช่ไหมโอเค กดหนึ่งฮะเพื่อบันทึกฮะค่าสมมติตกก็กดสองกลับมาที่เดิมเห็นไหมฮะ โอเค มันเป็นโหมด camping ฮะไต่ไปเรื่อยๆจนถึงเส้นชัยแล้วมากดปุ่มหยุดเวลาอีกทีนึงฮะแล้วมีปุ่มจับเวลาเริ่มจับเวลาฮะแล้วที่เส้นชัยจะมีปุ่มหยุดเวลา สมมติเราคิดว่าเราไม่ไหวเนี่ย ก็ให้เรากดเลขหนึ่งนะกดเลขหนึ่งมันก็จะ save location เอาไว้ ว่าเราอยู่ตำแหน่งนี้มาแล้วนะ พอกดเลขสองปุ๊บถ้าเราตกมันก็จะกลับมาที่เดิมเหมือนเดิมนะฮะ แล้วทางหันหน้าก็จะหันหน้าไปที่เดิม แบบนี้เนี่ยผมยังไม่เคยเล่นมาก่อนเลยไม่รู้มันจะไกลหรือเปล่านะ มันไกลปะ ไฟฉายก็เปิดไม่ได้ซะด้วยสิ ผมยังไม่รู้นะเปิดไฟฉายยังไงนะ แต่ผมเคยเล่นโหมดนี้ใน Counter Strike หนึ่งจุดหก มาแล้วทำให้ รู้จากแบบเส้นทางดีๆ อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าทางไหนมันไปไม่ได้แล้วก็ต้องค้นหาเอาเองนะ ทางนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันไม่มีทางเนี่ยผมก็เดาว่ามันจะมาอยู่แถวๆไหนก็ได้ เอ่อ ตรงนี้มั้ง เราต้องเดาเส้นทางเอาเองนะ ถ้าไปผิด เราก็ต้องกด เอฟ สอง กลับมาที่เดิม ถ้าเราไปผิดแล้วเสือกไปกด เอฟ หนึ่ง เนี่ย อ๋อ ยังไม่มีปัญหานะฮะ เพราะเราสามารถกด กดเลขสามได้นะฮะ เพื่อกลับมาที่เดิมของที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง สมมติว่าเรากดเรามาตรงเนี้ยปุ๊บ กด เอฟ หนึ่ง ถ้าเรากด เอฟ สอง ทีหนึ่งปุ๊บมาตรงนี้ใช่ไหม ถ้าเรากดเลขสามปุ๊บ อ่ะ กลับมาก่อนหน้านี้อีกทีหนึ่งฮะ เพื่อป้องกันการผิดพลาดในการเซฟนั่นเอง สมมติเราไปเซฟผิดที่แล้วกดเลขสามทีหนึ่ง เรายังมีโอกาสแค่ทีเดียวนะฮะ ถ้าไปกดเซฟสองทีเนี่ยไม่มีทาง ถ้าเราอยู่บนอากาศเนี่ยเราไม่สามารถเซฟได้ มันจะขึ้นทางเสียงอย่างนั้นอะ ไปยังไงต่อวะเนี่ย มันจะไกลป่ะ มีสะพานขาดเลยไม่รู้ ลำบากมาก ตอนนี้มีคนเล่นอยู่ในเซิร์ฟอยู่หนึ่งคนนะ ผมเห็นเขาเล่นมานานแล้วนะ สงสัยเขาชนะไปแล้วมั้ง ทำไมพื้นมันลื่นวะ ฮะ ลื่นจังเหรอ แล้วไปไงต่อเนี่ย มีต้นไม้ต้นหนึ่ง ข้ามไปฝั่งโน้นใช่ไหม โอ้ สบายมาก จืบ อืม ลองจำได้ แม่ เล่นยากเหลือเกิน รู้สึกว่าภาคนี้จะเล่นยากกว่า Counter Strike หนึ่งจุดหก ซีนะเนี่ย พื้นมันเลื่อนด้วย นั่นไง ถ้ามองเห็นขาตัวเองได้นี่ก็ดีหน่อย แต่รู้สึกว่าพื้นมันจะลื่นมาก ถ้าเป็น หนึ่งจุดหก นี่ โดดไปปุ๊บ มันจะไม่ถลายเลย เอ้า ทำไมเข้าไม่ได้ อ๋อ มันติดข้างบนนั่นอีก ปั๊บ เอ้ย อย่า ไม่ได้วะ อืม ได้ละ โอ้โห กระโดดก็ไม่ได้ ติดหัวอีก โอเค ได้แล้ว เซฟไปก่อน ยังกระโดดไม่ได้ โดดได้แล้วป้าบอืมถึงละ เส้นชัยมันอยู่ไหนวะ ถ้าเราอยากรู้ตรงไหนเป็นเส้นชัยอะไปเรื่อยๆมันจะมีปุ่มหยุดเวลานั่นเอง ปุ่มหยุดเวลานี่มันคืออะไรที่สุดยอดมาก อืม อืมอืมอึดชืบ เออ เดินไปเรื่อยๆ บางแบบแม่งก็โคตรแสนจะยาวไกลอะ บางแบบที่ผมเล่นมาเนี่ย แม่งเล่นตั้งสองชั่วโมงกว่าจะถึงเส้นชัย แบบไม่ได้ตกบ่อยนะมันโคตรไกลแมปโคตรใหญ่เลย แมปห่าอะไรไม่รู้ใครแม่งผลิตวะแม่งนั่งสร้างสรรค์ประดิษฐ์ผลิตแม่งโคตรไกลเลย ผลิตไม่ได้ยังไงเนี่ยไม่มีเซิร์ฟมีสไลเดอร์อีกนะสไลเดอร์ไปฝั่งตรงข้ามอะ โคตรยากเลย บางอันก็มีบีก็มี bhop มาเสริมด้วยไอ้ bhop เนี่ยตัวลำบาก ใครจะ bhop ได้ ทีๆขนาดนั้น ได้แค่นี้ก็บุญแหละ จะคือจะคือจะตัวเจ้าช่วยเกือบตก อืมเอ้าติดอะไรติดถ้วยเดิบมาข้างๆหน่อยปั๊บ ไหนไม่มีนะเออนี่ เอ้าติดอะไรกันบนหัวนี่แกอืม อืม อืมบนหัวมีอีกมีอ่ามีอีกปั๊บ เคจำได้ คลิปนี้จะน่าเบื่อนะ จริงๆมันน่าเบื่อมาก มันไม่มีอะไรเลยแค่เดินมาอย่างเงี้ย เดินมาจนจะถึงแล้วโอ้โห จริงเหรอ เสียเหรอ อะไรอยู่บนท้องฟ้านกด้วย เอ้ยไม่ โอ้กลับมาได้กลับมาได้ เอ้ยเอ้ยกลับมาก่อนดิ โอ้ขอ save รถขั้นก่อนโอ้ยถึงแล้วเหรอทำไมมันไวอย่างเงี้ยเฮ้ย แบบยังไม่เคยเล่น มีหน้ามันเลยใกล้อ๋อ แม่อยู่แค่เนี้ยกี่นาทีวะเนี่ยอัดไปได้ยังไงวะ นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแต่เพียงแค่นี้จนกว่าจะพบกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย